ลีน่าจังพาคนร้องเรียนไลฟ์สดชี้แจง ปมดราม่านักโทษ VIP พร้อมยกมือไหว้ขอโทษกรมราชทัณฑ์จากกรณีลีน่าจังมาออกรายการแฉพูดพาดพิงถึงกรมราชทัณฑ์จนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร้อนในคืนวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีการพูดพาดพิงถึงคดี Forex-3D ของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาและในช่วงหนึ่งได้มีการพูดถึงหนึ่งในผู้ต้องหาของคดีอย่างนายอภิรักษ์ว่าเป็นนักโทษ VIP มีการกินอยู่ที่ดีและมีโทรศัพท์มือถือใช้ขณะอยู่ในเรือนจำทางด้านของกรมราชทัณฑ์ที่ได้เห็นคลิปรายการในช่วงดังกล่าวก็ได้มีการออกมาบอกว่าจะดำเนินฟ้องทางรายการแฉทำให้ทางด้านของพิธีกรประจำรายการอย่างมดดำคชาภาได้ออกมาอธิบายและขอโทษไปยังกรมราชทัณฑ์ที่เกิดการเผยแพร่ข้อมูลแบบนี้ออกไปและได้ถอดลีน่าจังออกจากการเป็นพิธีกรของรายการและจะไม่มีการนำเสนออีกแล้วหลังจากนี้ล่าสุดทางด้านของลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางเพจข่าวโหดของตนเองเล่าถึงดราม่าร้อนที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้โดยมีคุณหนึ่งหัวหน้าพรรคไทยเป็นหนึ่งและฟาร่าคนที่บอกว่าตัวเองได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องหาในเรือนจำมานั่งอยู่ด้วยโดยในไลฟ์มีการอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวต้องพูดเรื่องของผู้ต้องหา VIP ว่าไม่ได้เป็นการเต้าข่าวแต่เป็นการร้องเรียนจากฟาร่าที่เข้าไปเยี่ยมผู้ต้องหาและนำมาเล่าให้ตนเองฟังได้รับรู้ว่านายอภิรักษ์สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ในการติดต่อกับคนข้างนอกได้จึงอยากให้ทางด้านของลีน่าจังช่วยเป็นกระบอกเสียงพูดเรื่องนี้ให้โดยลีน่าจังย้ำว่าตนเองไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีหรือว่าใส่ร้ายทางกรมราชทัณฑ์เลยแต่ต้องการให้ทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ทำเรื่องการตรวจสอบเรื่องนี้ว่าเป็นความจริงหรือไม่พร้อมกับพนมมือขณะที่พูดและขอความกรุณาจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ